นี่พี่เขจักรยานไปกันได้ไหม
อะไรนะ
พี่เขจักรยานไปกันได้ไหม
ตื่นเต้นรู้ได้มาเรียนที่นี่ทราบว่าที่นี่เป็นหนึ่งในติดอันดับประเทศด้วย
เขาก็มองว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถาบันที่มีคุณภาพระดับโลกนะครับระดับโลกไม่ใช่ระดับประเทศนะครับ
ของอะไรที่จะต้องพกติดตัวตลอดเลย เงิน
ตื่นเต้นมากเลยครับก็ได้เจอแบบคนหน้าตาดีมากมายครับเยอะมากเลยครับผมก็หล่อเหมือนกันนะครับ
มหาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ก็คงจะทำให้นักศึกษานะครับประสบความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Walailand ดินแดนวลัยลักษณ์
พบกับผมพี่ซันจากสำนักวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
พี่บีมนะคะจากสำนักวิชาการจัดการค่ะ
พี่ฝ้ายค่ะจากสำนักวิชาศิลปศาสตร์ค่ะ
โอเว่นนะครับจากสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันรายงานตัวเข้าหอพักของน้องๆปีหนึ่งค่ะ
น้องๆปีหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือในจังหวัดนะครับเพื่อเดินทางเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยของเราบางคนเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม
ก็ดูคึกขนองกันมากเลยครับ
คึกคัก
ดูครับว่าวันนี้จำวันกันแค่ไหนครับไปดูกันเลย
ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกันเลย
แล้วพูดอะไรไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดพังงาครับ
เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณพ่อคุณแม่
มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะมาพักค้างที่นี่ค่ะ
น้องๆล่ะคะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปแอบเห็นมาค่ะ
น้องก็กระตือรือร้นในการอยากจะมาคือตั้งใจตั้งแต่แรกเลยค่ะยื่นพอร์ตผ่านรอบแรกก็แน่วแน่เอาแต่จุดที่นี่ที่เดียวค่ะ
อยากทราบความรู้สึกคุณพ่อครับว่าตอนที่น้องเขาติดที่นี่แล้วแบบรู้สึกยังไงกับน้องบ้างวันนั้นนะครับผม
ภูมิใจในตัวลูกมากนะครับที่สามารถที่จะเข้ามาเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ได้นะครับในส่วนลึกๆก็ดีใจลูกได้มีโอกาสนะครับมาศึกษาในสิ่งที่ดีๆครับ
คุณพ่ออยากบอกอะไรน้องหรือเปล่าครับผมว่าการใช้ชีวิตในมหาลัยเป็นยังไงควรจะ
คุณพ่อเป็นห่วงน้องไหมหรือว่ามีอะไรอยากฝากถึงน้องไหมคะ
พ่อก็ได้บอกมาตลอดนะครับเพราะว่าพ่อเองก็เคยใช้ชีวิตในมหาลัยการอยู่ก็ต้องรู้จักเคารพนับถือครูบาอาจารย์นะครับเป็นกันเองกับเพื่อนๆให้ความเคารพรุ่นพี่
คุณแม่ประทับใจเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้อะไรบ้างคะ
ก็มาถึงได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นค่ะจากทีมงานแล้วก็จากรุ่นพี่ค่ะ
เพราะว่ามหาลัยของเราเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะพี่โอเว่นขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับน้องปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวแล้วก็สำนักนิดนึงว่าน้องเรียนอะไร
สวัสดีครับผมนายนาทิตบำรุงนะครับชื่อเล่นชื่อโอ๊คนะครับเรียนอยู่สำนักวิชาแพทยศาสตร์ชั้นปีที่1ครับสาขาแพทยศาสตร์บัณฑิตครับ
เข้ามาในรั้วมหาลัยเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยน้องคิดว่าน้องจะปรับตัวกับที่นี่ได้ไหมครับ
เป็นคน friendly เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับก็คิดว่าไม่ได้ยากอะไรที่จะปรับตัวเข้ากับเพื่อน น่าจะอยู่ร่วมกันได้ครับ
อะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้น้องเข้ามาเรียนที่นี่คะ
ใกล้บ้านครับก็จะได้สามารถกลับบ้านได้บ่อยๆได้นำรถมาใช้เองได้ แล้วก็ผมเรียนโครงการแพทย์ชนบทนะครับก็คือสามารถจบไปปุ๊บไปทำงานที่ใกล้บ้านได้เลยครับ
ให้3คำกับวลัยลักษณ์นิดหนึ่ง
มันยอดมาก
มันยอดมากขอบคุณน้องมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ปกครอง
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ เดินทางกันมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
นครศรีธรรมราชนี่แหละครับ
นครศรีธรรมราชเหมือนกันครับ
ลูกเรียนสำนักวิชาอะไรคะ
เทคนิคการแพทย์นานาชาติ
รุ่นน้องผมเลยครับ
เหมือนกันครับเทคนิคการแพทย์นานาชาติ
คุณพ่ออยากบอกอะไรกับน้องๆหรือเปล่าครับเริ่มจากคุณพ่อเลยครับผม
อยากบอกกับน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งนะครับการเข้ามาในรั้วของมหาลัยวลัยลักษณ์เป็นก้าวของการเป็นผู้ใหญ่ขออวยพรให้กับน้องๆทุกคนนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนมหาลัยวลัยลักษณ์แห่งนี้ก็คงจะทำให้นักศึกษานะครับประสบความสำเร็จ
ต้องขอบคุณทางมหาลัยนะครับที่ได้ให้โอกาสกับลูกชายยื่นพอร์ตมาแล้วก็รอบแรกได้มา แล้วก็เป็นความประสงค์ของเขาที่จะเรียนที่นี่เขาก็มองว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถาบันที่มีคุณภาพระดับโลกนะครับระดับโลกไม่ใช่ระดับประเทศนะครับ
ประทับใจมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเห็นว่ามหาลัยของเราเนี่ยเป็นระดับโลกกันเลยนะคะ คือฟังแล้วใจฟูมากเลยพี่โอเว่นโอเคค่ะ คุณพ่อขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวราจุลเพชรชื่อเล่นชื่อน้องโอปอค่ะ
น้องโอปอเรียนสำนักอะไรคะ
เรียนเทคนิคการแพทย์นานาชาติค่ะ
มาจาก
เชียงรายค่ะ
น้องมาไกลขนาดนี้เนี่ยลงมาถึงภาคใต้เนี่ยน้องคิดว่าน้องจะกินอาหารใต้ได้ไหมครับ
คิดว่าน่าจะกินได้ค่ะ น่าจะอร่อยอยู่ค่ะ
แล้วทำไมน้องถึงเลือกที่จะมาเรียนที่วลัยล่ะคะตอบเป็นภาษาเหนือก็ได้นะ ทุกคนคงจะอยากเห็นน้องอู้กำเมืองค่ะ
ก็เพราะว่าเข้ามาใน TCAS รอบแรกเจ้า แล้วก็ได้สัมผัสกับอาจารย์ทางคณะคืออาจารย์ใจดีแล้วก็คือคำแนะนำทั้งที่เขาแบบแสดงความไม่มั่นใจไปว่าเขาจะเรียนไหวไหมอาจารย์เขาก็คือกำลังใจตั้งแต่สอบสัมภาษณ์เลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็น่าจะต้อนรับดีค่ะ
ขอ3คำให้กับวลัยลักษณ์หน่อยเจ้าเอาเป็นกำเมืองนะเจ้า
หลวงขนาด
แปลว่าอะไรคะ
พื้นที่เยอะค่ะ แล้วก็แบบใหญ่หลวงแปลว่าโตใหญ่อะไรประมาณนี้
โอเคน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่มาส่งน้องเรียนสำนักวิชาอะไรคะวันนี้
คณะรัฐศาสตร์ค่ะ
เดินทางกันมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดสงขลาค่ะ
คนใต้มาจากสงขลานะคะ มาตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
มาตั้งแต่ตี 4นะ
โอ้คือตื่นตั้งแต่หัวรุ้ง ประทับใจอะไรบ้างคะในมหาวิทยาลัยแห่งนี้
กว้าง ถนนไหลสะดวกครับเป็นธรรมชาติดีครับ
มีอะไรที่เป็นห่วงน้องบ้างไหมคะเพราะว่าน้องขึ้นปีหนึ่งแล้ว
ตอนนี้มาถึงที่นี่ไม่เป็นห่วงอะไรเลยพอเล่สิ่งแวดล้อมอะไรก็โอเค
คุณพ่อกับคุณแม่อยากจะบอกอะไรน้องหรือเปล่าครับว่ามาอยู่นี่แล้วต้องทำตัวยังไงต้องปรับตัวยังไงอะไร
ไม่ต้องบอกเยอะครับ
โอเคคิดตึงพอเขาไม่อยู่ก็อยู่สองคน
ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างเนี้ยอยากจะมาหาน้องไหมหรือให้น้องไปหาเองอะไรอย่างเงี้ย
อยากมากครับอยากมาก
ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดเฟรชชี่นะคะ เป็นตลาดสำหรับไว้ซื้อของของน้องๆปีหนึ่งเนาะน้องชื่ออะไรมาจากสำนักอะไรนะคะ
ผมชื่อน้องพัดครับมาจากสำนักสารสนเทศครับ
น้องเป็นคนที่ไหนมาจากไหนเหรอครับ
อ๋อมาจากคนสุราษฎร์ธานีครับ
น้องมาที่นี่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับก็ได้เจอแบบคนหน้าตาดีมากมายครับเยอะมากเลยครับผมก็หล่อเหมือนกันนะครับผมก็หล่อเหมือนกันนะครับ
มีคนถูกใจบ้างไหมคะ
อาจจะมามองอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ
ต้องบอกว่าเข้ามหาลัยก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย น้องอยากจะเจออะไรบ้างคะที่มหาลัย
อยากเจอรุ่นพี่ดีๆคุณครูดีๆครับแล้วก็แบบคนหน้าตาดีสักคนแถวนี้
น้องคิดว่าน้องจะปรับตัวยังไงดีครับให้มันเข้ากันได้
อาจจะแบบปรับเปลี่ยนจากการนอนกินอาจจะสื่อสารกับเพื่อนมั่งเป็นบางเวลาผมปกติผมก็เป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่คุยกับใครก็แบบอาจจะมาเดินเที่ยวกับเพื่อนบ้างเป็นบางเวลาครับ
ขอ3คำให้กับมวลค่ะ
หน้าตาดีครับ
ไปซื้อของต่อได้เลย
<laughs> ไม่กลัวละ
ไปดูของกันต่อใช่ไหม ไปดูกันเลยค่ะ เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งพร้อม ๆ กัน
โหของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ พัดลมจักรยาน
จักรยานนี่คนใต้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ รถถีบ
อุ้ยมีคนขี่รถถีบมากันด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาซื้อรถถีบเหรอ
ใช่ครับผม
น้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อทอมนะครับ เรียนสำนักวิชาการจัดการสาขาศิลปะการประกอบอาหารอย่างมืออาชีพครับผม
น้องเป็นคนที่ไหนครับผม
เป็นคนนครปฐมครับ
น้องแหลงใต้ได้ไหม
ไม่ได้
ถ้ามีคนพูดใต้เนี่ยน้องจะรู้เรื่องไหมแล้วน้องจะปรับตัวยังไงครับ
มันก็ต้องมีความซึมซับบ้างแหละครับ แรกๆก็อาจจะงงๆอย่างนี้ก็ให้เพื่อนช่วยแปล <laughs> ให้เพื่อนช่วยแปล
ทำไมน้องถึงเลือกที่จะมาเรียนที่วลัยลักษณ์คะ
เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเหมาะกับเราที่สุดแล้ว แล้วก็พอดีอะผมได้ลองยื่นทุนดูแล้วผมก็ติดทุนก็เลยเอาเลยครับผม
ทุนอะไรคะช่วยบอกชื่อทุนหน่อย
ทุนพัฒนาบัณฑิตสำหรับศตวรรษที่ 21 ครับผม
ยินดีด้วยนะคะ ขอ3คำให้กับมวลค่ะ
กว้างมาก
นี่พี่เขจักรยานไปกันได้ไหม
ๆอะไรนะ
พี่เขจักรยานไปกันได้ไหม
ขี่จักรยานไปด้วยกันได้หรือเปล่า
ซ้อนท้ายได้ไหม
ได้ครับ
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กับน้องมาจากจังหวัดอะไรกันคะเนี่ย
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์เป็นคนสุราษฎร์นะคะ หนุ่ยก็เป็นคนสุราษฎร์เหมือนกันค่ะ คุณแม่เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ตื่นเต้นรู้ได้มาเรียนที่นี่สถาปัตย์ที่นี่เป็นหนึ่งในติดอันดับประเทศด้วย
แล้วน้องเรียนสำนักวิชาอะไรคะ
แอนิเมชันและเกมครับผม
ปกติเล่นเกมบ่อยหรือเปล่าที่บ้าน
ครับผม ดึกแน่นอนพี่ทุกวัน
เข้ามาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
คุณแม่ก็ผ่านไปผ่านมาตรงนี้บ่อย ก็ศึกษาพอสมควรพอดีว่าลูกอยากเรียนด้านนี้ก็ด้วยเหตุและผลหลาย ๆ อย่างกับเศรษฐกิจตอนนี้ แล้วก็เราอยู่ทางใต้อยู่แล้ว สนับสนุนภาคใต้ส่งเสริมมหาลัยแล้วแต่รู้ว่ามหาลัยที่เนี่ยเป็นมหาลัยที่มีอากาศที่ดีนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็โอเคค่ะ แล้วก็อยากให้ลูกเรียนที่นี่เพราะว่าหนึ่งประหยัดด้วย
คุณแม่อยากบอกอะไรกับน้องหรือเปล่าครับบอกพูดได้เลยครับพูด
แม้ว่างเวิร์ดน้องไหมคะแม้ว่างเวิร์ดมาก
ลูกเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีวิสัยทัศน์เป็นเด็กที่รู้จักคิด คุณแม่ไม่หนักใจเลยค่ะ แนวทางของเขาก็แค่เราส่งเสริมมีได้นี่เราจะคุยเรียนรู้แบบสมัยใหม่จะฟังเข้าฟังเราแล้วก็ชี้แนะจะไม่บังคับค่ะ คุณแม่เชื่อใจได้ว่าเขาตั้งเป้าแล้วเขาทำได้ค่ะ
แล้วน้องอยากบอกอะไรคุณแม่หรือเปล่าครับ
ผมก็อยากขอบคุณคุณแม่นะครับเพราะว่าคุณแม่เขาก็คุยกับผมเปิดใจคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนนะครับผมคุยกันได้ทุกเรื่องเพราะผมกับแม่ก็คือมีความสนิทกันครับผม
ข้อ3คำให้กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ไหมคะ
ดี สะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกันต่อไหมคะพี่โอเว่น
ไปเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ น้องชื่ออะไรคะ
ซาบีนา
น้องซาบีนาเรียนอยู่สำนักอะไร
คณะสถาปัตย์ค่ะ
น้องมาจากที่ไหนครับผม
ยะลาค่ะ
มาครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ของอะไรที่จะต้องพกติดตัวตลอดเลย
เงิน
แล้วอันนี้
สำรอง
สำรองต้องเงินไว้ก่อนหมอนข้างทีหลัง
ใช่
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเรียกได้ว่า เป็นการสัมภาษณ์ที่น่าหวาดเสียว โอเค
ขนลุกเลยครับ โหพี่บีมตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ
ร่มรื่นมากใช่ไหมคะ
ใช่ดูเหมือนจะมี
ผู้ปกครอง
มาอยู่กับน้องๆด้วย
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆกันดีกว่า น้องชื่ออะไรคะ
ไอค่ะ
มาจากสำนัก
นิติศาสตร์ค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ นี่มาจากจังหวัดไหนกันบ้างคะเนี่ย
ยะลาค่ะ
เดินทางมานี่ตั้งแต่กี่โมงครับผม
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
มาพักแถวนี้ไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเรียนที่นี่
ก็ตอนแรกได้ยินจากลุงเพราะว่าลุงก็จบจากที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ลุงโฆษณาไว้เยอะก็เลยอยากเข้ามาเรียนด้วย
แล้วเป็นไงคะหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
มันร่มรื่นค่ะ แล้วก็สะอาดน่าอยู่บริเวณหอพักอะไรอย่างนี้มันดูปลอดภัยแบบมีรั้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับน้องก่อนไปไหมครับ
คุณแม่อย่าร้องไห้นะคะ คุณแม่สู้คุณแม่ฮึบค่ะ
เคยอยู่หอมาแล้วตอนม.ปลายก็เลยไม่ค่อยแม่จะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เอา
แล้วน้องเราอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ไหมคุณแม่เป็นห่วงมากเลย
จะจ่ายตังค์ให้หน่อย
อยากจะขอบคุณอะไรคุณแม่ไหมคะ
อย่าร้องไม่อยากร้องเดี๋ยวเครื่องสำอาง <laughs> ก็จะตั้งใจเรียนค่ะ
ก็คือน้องก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณแม่นะคะ ได้เข้ามาเรียนที่นี่ได้ทำตามความฝันของตัวเองเนาะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปิ้ง ตอนนี้นะคะ พี่บีม พี่ซัน พี่ฝ้าย พี่โอเว่นเนี่ยอยู่กันที่
ศูนย์อาหารช่อประดู
ศูนย์อาหารช่อประดู
เป็นโรงอาหารยอดฮิตเลยค่ะ ของน้องๆนักศึกษานะคะ นอกจากจะมีโรงอาหารแล้วยังมีอะไรบ้างคะพี่โอเว่น
ก็จะมีของใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยางมัดผมสมุดปากกา
และมียูสโต
เลือกช็อปได้
ยูสโตก็มีนะคะ
ด้วยค่ะ
ไม่มี iPad หรือว่าหัวชาร์จหายมาซื้อได้ตลอดเลยนะคะ
ซื้อที่นี่ได้เลย
ท้องเสียจุกเสียดร้านยาก็มี
มีร้านยา เรียกได้ว่าที่นี่คือครบจบ
ครบเครื่องเลย
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราก็เข้าไปดู
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารายการของเราครบรสมากๆเลยทีเดียวเนาะ
มีทั้งสุขเศร้าตื้นตันตื่น
ตื่นเต้นเนาะ
ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ปกครองที่มาส่งน้องๆ แล้วก็น้องๆ
เฟรชชี่
ใช่ช่อประดู่ช่อที่
26
26 นั่นเอง ตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล
หมดลงไปแล้ว
้ ว
พี่ซัน พี่บีม พี่ฝ้าย พี่โอเว่น และน้องๆเฟรชชี่ปี1นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปกับรายการ
Walailand ดินแดนวลัยลั
ดินแดนวลัยลักษณ์สวัสดีค่ะ
กษณ์สวัสดีครับ
บ๊ายบาย